สะดวกที่เราจะพูดนะปาง
อ่ะปรางอยากพูดอะไรบ้างคะวันนี้
ขอพูดดังนิดนึง
ก็ ตอนนี้นะคะ ปรางกับโต้ง เป็น เพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะลูก
นานหรือยัง
จริงๆเป็นการพูดคุยตัดสินใจกันเมื่อประมาณสองเดือนได้แล้วค่ะ
เออสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะคะ
อะไรอะไรทำ
หลายคนเออ
คือ พอมันเป็นเรื่องของการแต่งงานนะคะ มันมี detail ค่อนข้างเยอะ มีรายละเอียด มีอะไรหลายๆอย่างให้ ให้พวกเราต้องหันหน้ามาคุยกันทบทวน ในจุดประสงค์อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยค่ะ จริงๆหนูเองก็ยอมรับค่ะว่าหนูก็เพิ่งรู้ว่าการพัฒนาจากคนที่เป็นแฟนกันไปสู่คนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวมันมันมี detail ค่อนข้างเยอะ หนูเองกับโต้งก็ได้เรียนรู้กันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่พวกเราเองก็ยอมรับค่ะว่ามัน มันมีอะไรหลายๆอย่างที่พวกเราจะต้องมานั่งคุยกันใหม่
ครับปางครับอย่างอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าต้อง move ออกมาแล้ว
มันเจอปัญหาอะไรที่ทำ
ปัญหาอะไรหลัก ๆ ที่จะทำให้เราต้องมานั่งคุยกันเรื่องนี้แล้วต่างคนต่างไปอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆฟางเส้นสุดท้ายแบบที่ในข่าวอะไรมันมันไม่มีหรอกค่ะคือเราใช้ชีวิตกันมานานค่ะ
อืม
เรารู้จักกัน ค่อนข้างดีอยู่แล้ว เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นแฟนที่ดีต่อกันมาเสมอ เพียงแต่ว่า หนูเองก็ไม่ไม่สามารถที่จะอธิบายมาเป็นข้อๆได้ขนาดนั้นนะคะ หนูก็หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจหนูด้วยว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่แบบ ละเอียดอ่อน แล้วก็ มัน มันไม่สามารถแบบข้อหนึ่งข้อสองแบบนี้ได้หรอกค่ะ แล้วหนูก็หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจหนูหนู ยังไงดี
ปาง
มันเป็นเรื่องยากสำหรับหนูกับโต้งมากๆเลยค่ะ
ปางปางใช้เหตุผลอะไรตอบตัวเองในการลดสถานะจากคนที่จะแต่งงานกันมากลายเป็นเพื่อนกันน่ะ
ใช้เหตุผลอะไรเหรอคะ โอ๊ย มันมีหลายเหตุผลมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ แล้วอยากให้ เชื่อใจ หนูสองคนว่า หนูสองคน ใช้เวลา คิดทบทวนมันอย่างหนักมากๆอะค่ะ ก่อนที่จะมาถึงวันที่เราตัดสินใจกัน อยากให้เชื่อใจว่าพวกเรา ไม่ได้ผ่านจุดนั้นมาง่ายๆ เราคิดวิเคราะห์ทุกอย่างมาเป็นอย่างดีกว่าจะมาถึงจุดที่เรา ตัดสินใจว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบนี้ค่ะ
อย่างสิบปีที่ผ่านมามีพยายามจะเคลียร์เรื่องที่แบบมันมันมันไม่โอเคต่อกันไหมอะครับ
จริงๆ สิบ ปีที่ผ่านมามีมีตลอดค่ะ การที่เราจะต้องปรับจูนกัน ปรางว่าแฟนกันทุกคู่มีการปรับจูนกันเสมออยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะผ่านพ้นมันไปได้ไหม แต่วันนี้หนูคงไม่สามารถลงรายละเอียด detail อย่างในข่าวว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้ค่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะตัวหนูก็อยากจะ ให้เกียรติความรัก สิบ ปีที่สวยงามของหนูมากๆอะค่ะ
รู้สึก
อย่าง
มันเป็นมันเป็น
รู้สึกว่า
อย่างก่อนหน้านี้ปัง
โมเมนต์ที่สวยงามใช่ไหมปราง
มันเป็นโมเมนต์ที่สวยงาม เกิดขึ้นจริง ทุกๆเหตุการณ์ทุกๆเรื่องราวค่ะ แม้วันนี้มันจะเป็น มันอาจจะกลายเป็นแค่ความทรงจำที่ดีของหนูกับโต้งนะคะ แต่ว่าพวกเราก็จะยังเก็บมันไว้อย่างดี แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคอย support กันเสมอค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้ปรางเคยบอกว่าปรางกับโต้งใช้ชีวิตกันคนละเวลา
ปราง
ค่ะ
ปัญหานั้นมันก็เป็นหนึ่งในปัญหาไหมคะ
หนูยอมรับว่าหนึ่ง หนึ่งในนั้นก็เป็นหนึ่งในปัญหาค่ะ ยอมรับค่ะ
ปรางนะ
ซึ่งซึ่งณ ณตรงเนี้ยเราแก้ปัญหาเรื่องนี้กันไม่ได้ด้วย
ยัง
เรา
ถ้าเวถ้าเวลาเป็นไปได้
พยายามถึงที่สุดแล้วเหมือนกันค่ะ
พูดถึงกัน ปรางในการคุยกันสองคนนะแน่นอนใครเป็นคนเอ่ยปากก่อนว่าถึงเวลาที่เราอาจจะต้องเออลดสถานะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายค่ะ ไม่มีใครเริ่มก่อน ตลอดเวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์กันมาค่ะ ปรางกับโต้งจะเป็นฟีลที่คุยกันอยู่เสมอ คุยกันแบบใช้เหตุผลมาโดยตลอดค่ะ ไม่มีง้องอนกันแบบในข่าวค่ะ
เออ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ พวกหนูแบบโอ้โห อายุสามสิบกันแล้วอะค่ะ เราคุยกันด้วยเหตุผลมาตลอด รวมถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะ เราก็ใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งอย่างมากค่ะ
มันยากไหมสิบปีที่ผ่านมาแล้วแบบว่ามาตรงจุดนี้
ยากยากมากค่ะ ยากมากๆ มากๆค่ะ เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ของปรางคนเดียวนะคะ อันนี้ในส่วนของโต้งด้วย มันไม่ใช่การตัดสินใจของปรางคนเดียวค่ะ เป็นการตัดสินใจร่วมกันค่ะ
แต่หลาย ๆอย่าง
ปะปาง
แต่หลาย ๆ อย่างมันก็ถูกเตรียมไว้แล้วทั้งบ้านทั้งเรือนหออะไรอย่างเงี้ย เราเราจะมีจัดการกับตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ตรงนี้เนี่ยยอหนูยอมรับค่ะว่ายังไม่ได้ลง detail อะไรกันขนาดนั้นค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราคุยกันด้วยเหตุผลก็คือเอาเรื่องนี้ก่อน เอาเรื่องความสัมพันธ์ก่อนว่าเราอยากจะให้บทสรุปมันออกมาเป็นแบบไหน แล้วส่วนเรื่อง detail ต่างๆปรางว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมานั่งซีเรียสว่าเราจะต้องจัดการตรงนี้หรือว่าตรงนี้ยังไง หมายถึงว่าบ้านตรงนี้เป็นส่วนที่ปรางเคยออกแบบไว้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่หลายๆคน worry ปรางว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาเสมอค่ะ ความรู้สึกวันนี้มันไม่ได้มีความโกรธงอนเสียใจหรืออะไรต่อกันนะคะ มันมีความ มันมีแต่ความเข้าใจ แล้วก็หนูยอมรับว่ามันไม่ง่ายค่ะ
อย่างอย่างตอนนี้หลายคนก็เป็นห่วงครับแต่แบบว่าจิตใจปางตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
อืมคือ
ปรางเป็นยังไงบ้างตอนนี้โอเคไหม
แล้วเออเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยณตอนนี้เลย
อันนี้หนูก็ไม่โกหกค่ะ
อืม
หนูก็
เราเงินถอยหลัง
จริงๆหนูไม่ค่อยสบายอยู่แล้ว อย่างที่พี่ๆรู้ค่ะ
อืม
ช่วงนี้อาการก็กลับมากำเริบเล็กน้อยจากจากความเครียดอะไรต่างๆจากจากการที่เราต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
แต่สภาพจิตใจหนูจริงๆมันผ่านมาสองเดือนแล้วค่ะแล้วก็ยังคงพยายามอยู่ค่ะ
อืม
ที่จะให้ชีวิตกลับมาปกติ หมายถึงว่ามีรอยยิ้มกลับมาได้ปกติ แล้วหนูก็ได้รับกำลังใจจากคนค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังอยากขอกำลังใจจากทุกๆคนอยู่ค่ะ
ปราง
รวมทั้งให้ให้โต้งด้วยนะคะ
มันเป็นความรู้สึกเคว้งหรือว่ายังไง
ใช่
มันไม่ได้เคว้งหรอกค่ะ แต่มัน มันเป็นความรู้สึก สิ่งที่เราไม่ มัน มันเป็นสิ่งที่หนูเองก็ไม่ได้คาดคิดนะคะว่ามันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมัน
แส
มันไม่เคยตั้งรับอะไรมาก่อนเหมือนกัน
แสดงว่าฟังจากคำตอบปางก็คือมือที่สามไม่ได้มีส่วน
โอ้โฮ เออ เรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ทั้งฟิล์มทั้งนนท์
อยากอยากจะขอโทษ
อยากพูดอะไรบ้าง
เคลียร์เลย
อยากจะขอโทษจริง ๆ ค่ะ สำหรับคนที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความสัมพันธ์ของโต้งกับปราง ระหว่างทางที่มันมีข่าวออกมา หนูเองรู้สึกแย่มากค่ะ ที่ไม่สามารถออกมาพูดป้องกันใครหลาย ๆ คนได้ที่เขาต้องมาถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือรบกวนชีวิตส่วนตัว หนูรู้สึกแย่จริง ๆ แต่ว่าตอนนั้นหนูเองก็ยังต้องการเวลา ต้องการ หมายถึงว่ารอโอกาสที่เหมาะสม อย่างเช่นวันนี้ที่จะได้เจอพี่ ๆ ด้วยค่ะ ก็เลยเขาก็อาจจะต้องถูกรบกวนชีวิตไปนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนยืนยันว่าบุคคลที่สามไม่มีแน่นอน
ไม่มีมือที่สาม
ไม่มีแน่นอนค่ะไม่มีแน่นอนค่ะ
ในเรื่องของครอบครัวมีส่วนไหมครับเรื่องบุคคลที่สามหมายถึงว่าครอบครอบครัวอาจจะมาเป็นบุคคล
อะไรนะคะ
ครอบครัวว่ายังไงบ้างครอบครัวว่ายังไงบ้าง
ที่สามในการมีส่วนตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆโอ้ คุณพ่อคุณแม่ปรางอะ ต้องบอกว่า ถ้าพี่ ๆ อย่างที่พี่ ๆ ทราบ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของปรางกับโต้ง ไม่ว่าจะเป็นการกลับมา return ครั้งแรก หรือว่าการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ คุณพ่อคุณแม่ให้สิทธิ์เป็นการตัดสินใจของหนู เพราะหนูพูดมาตลอดว่า
คือก็มีความเชื่อแบบ
การที่หนูตัดสินใจกลับมา return นั่นหมายถึงว่าหนูพร้อมที่จะรับความผิดชอบความรู้สึกของตัวเอง
เหมือนเขาดู
ถ้าวันหนึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้ แล้ววันนี้มัน มัน มันก็เกิดขึ้นจริง ๆ เพราะฉะนั้นหนูก็พร้อมจะรับผิดชอบความรู้สึกตัวเอง แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องให้ space ในการตัดสินใจของเราด้วยเหมือนกัน
เสียดายเวลาไหมคะสิบ
แต่อย่างสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องโพสต์ข้อความค่อนข้างคนเลยตีความว่าเขากำลังง้อเรา
เออ
ค่ะอย่างที่หนูบอกอะค่ะ
มันมีส่วนไหม
มัน มันผ่านมา สอง เดือนแล้วค่ะ จริง ๆ ไม่ได้มีการง้องอนอะไรกันหรอกค่ะ
จริงๆแล้วอืม
เพียงแต่ว่าตรงนั้นก็ต้องเคารพใน ใน ในสิ่งที่เขาอยากจะโพสต์ ในสิ่งที่เขาอยากจะทำ
ค่ะ
อันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาจริง ๆ แต่ว่าไม่มีการง้องอนกันค่ะหมาย
อย่าง
แต่
ถึงว่า
ครับแต่เหมือนเขาก็ดูอืมฟังฟังก็ได้
เป็น ค่ะ เป็น เป็น เป็นการพูดคุยกันด้วยเหตุผลจบ
อ๋อ
จบไปแล้วค่ะ
แต่ดูเหมือนเขา
คือในใน
แต่สำหรับคู่
ก็ดู
ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเราได้มีการพูดคุยกันบ้างไหม
อืมหลังจากลดสถานะลงเรายัง
คุยกันอะไรอย่าง
มีมีมีพูดคุยกันตลอดค่ะ
คุยอยู่เหรอ
อย่างปาเป็นห่วงเขาไหมครับเพราะว่าดูเหมือนเขาก็กำลัง hurt อยู่พอสมควรเลยนะ
เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงความรู้สึกเสมอค่ะ
อืม
แล้วก็มีการพูดคุยกัน อัปเดตกันอยู่ตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง เขาเองก็เป็นห่วงที่หนูไม่ค่อยสบายเหมือนกัน
แต่สำหรับคู่ปางมันก็ยังมีเหตุผลที่ว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วที่เราเลิกกันเราก็กลับมา
ในฐานะเพื่อนของของปาง
มาเออ
เออแต่คนก็เลยลุ้นว่ามันน่าจะแบบ
มันจะได้
มันจะมี
มีอะไร
ได้
โอกาสไหมที่จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เยียวยากันได้
ค่ะ หนูก็คิดถึงจุดนั้นเสมอ เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจ แต่ว่าหนู หนูขอให้เชื่อใจค่ะ หนูสองคนคุยกันละเอียดยิบย่อยมากแล้วจริง ๆ ค่ะ
คือไม่มีโอกาสแล้วที่จะกลับ
ตัดตัดโอกาสนั้นไปเลยเหรอปาง
รอบนี้
หนู ถ้าปัจจุบันนะคะ หนูคิดว่าเป็นแบบนั้นค่ะ
อืม
แต่อนาคตไม่แน่
อนาคตไม่รู้ค่ะ
อันนั้น
อ่ะเป็นเรื่องของอนาคต
แต่ว่าปัจจุบันก็คือเราได้ตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
อย่างคำว่าเพื่อนอย่างคำว่าเพื่อนเองมัน
รู้สึกไงล่ะ
มันมีฐานะยังไงบ้างสำหรับปรางกับโต้งเอง มันคุยกันได้ทุกเรื่อง
เขายังเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับปรางเสมอค่ะ โอ้โฮ เรารู้จักกันมานานมาก ในระหว่างที่เคยเป็นแฟนกันมาเนี่ย ก็เป็นเพื่อนที่ดีของปรางมาเสมอ
อืม
เออ ให้บอกแล้วกันหลาย
แม้
ๆ คนที่แบบเป็นห่วงเรา ให้กำลังใจเราตลอดกับคู่เรา
เออหลายคนแบบเป็นห่วง รอรอฟังจากปากปราง
ใช่ หนูได้รับข้อความเยอะมากค่ะ <chuckles>
เออกำลังใจใช่ไหม
ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ แล้วก็ขอโทษนะคะ ถ้าทำให้ใครหลาย ๆ คนต้องเสียใจกับเรื่องนี้ แต่อย่างที่หนูบอกค่ะ หนูขอให้ทุกคนเชื่อใจค่ะว่าพวกเราได้คิด
เต็มที่แล้ว
ใช้เวลากับเรื่องนี้อย่างมาก แล้วก็เชื่อใจให้กำลังใจพวกเราดีกว่าค่ะอย่า
อืม
อย่ากดดันพวกเราเลยค่ะ เพราะว่าหนูเองก็ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ง่ายเหมือนกันค่ะ ในปัจจุบันยอมรับค่ะ
อืม โอเคตอนนี้ก็โฟกัสงานเนาะโฟกัสงานเนาะ
อืม
ค่ะ <chuckles>
อย่างทริปเที่ยวต่าง ๆ มันเป็น ถือว่าเป็นทริปยามใจด้วยไหมคะ?
ตอนนี้ตอนนี้ยาวๆเลย
อ๋ออันนั้นจริง ๆ เป็น
โอเค
ทริปกับคุณพ่อคุณแม่
เพื่อน ๆ
ใช่ไหมคะ มีที่บ้านที่ตัดสินใจว่าพอปิดกล้องเนี่ยจะพาไปอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไม่ได้พาที่บ้านไปเที่ยวมา สอง เดือน แล้วก็มีทริปกับทีมละครด้วย อันนั้นก็ตกลงกันไว้ตั้งแต่แบบละครยังไม่ปิดประมาณ สอง เดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้ฮีลใจตัวเองยังไงอยู่บ้าง
เอ่อ นอกจากจะต้องรักษากายที่ไม่สบายแล้ว ก็ในส่วนของใจก็ต้องรักษา ก็พยายามโฟกัสที่งานค่ะ จริง ๆ ช่วงนี้ก็งาน งานเยอะค่ะ แล้วก็พยายามพูดคุยกับ อยู่กับครอบครัวให้มากขึ้นค่ะ
ยังมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เขาถูกโยงเข้ามาในเรื่องของเราบ้างไหมปาง
คนเชียร์
เออ หนูขอโทษเขาตลอด ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ เขาเองก็คงอยากได้รับการยืนยันจากปากเราแบบ เพราะว่าก็มีคนส่วนใหญ่อ่านข่าว แล้วก็เชื่อไปในตามนั้น หนู อันนี้หนูเข้าใจได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องขอโทษที่มัน มัน หนูเองก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะออกมาพูดได้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือยืนยัน
แต่พอมีมีข่าวว่าเราเลิกกันทางพี่ปั้นเขาก็โสดเขาก็เลยจับมาจิ้นกันอีกรอบเลยลูก
อ้าว หนูดีใจนะเป็นข่าวกับพี่ปั้นเนี่ย
เออ เป็นยังไง เป็นยังไง
เดี๋ยวเป็นเรียนเลย
<laughs> รู้ไหมข่าวที่ออกไปนะ หนูพิมพ์ไปหาเขาเลยบอกว่า ดีใจจังเลยเป็นข่าวกับพี่
ยังไงอะเดี๋ยวคนก็เชียร์นะ
เออ
เออรู้สึกไงคนเชียร์เรามาก
<laughs>
เออ
ดีใจค่ะ เขาเป็นพี่ชายอันดับหนึ่งค่ะ ก็เป็นห่วงเขา เขาก็เป็นห่วงหนูมากเช่นกันค่ะก็ดี
เหมือนพร้อมๆกันด้วย
ที่ดีใจเป็นเป็นข่าวกับเขา เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไร คนจะไม่ ไม่ คือคนคงไม่ไปถล่มเขาอะ เอาจริง ๆ <laughs>
จริงจริงๆทุกวันนี้คือปรางพักใจหรือว่าปรางจะ
แต่เหมือนตอนเนี้ยคน
move on ยังไงนะวันเนี้ย
โอ้โฮ หนูคงต้องรักษาอาการไม่สบายของหนูให้ดีก่อนค่ะ ใจด้วยค่ะ
อ่า
เพราะว่าหนูไม่รู้สิ หนูว่าคนเราต้องรักตัวเองให้ได้มาก ๆ ก่อนอะ ก่อนที่จะไปมอบความรัก กลับไปมอบความรักให้ใครดี ๆ ได้อีกครั้งหนึ่งอะ
ค่ะ
มันคงใช้เวลาค่ะ
ณวันนี้
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามแล้วกันปรางที่ป่วยเพราะว่าเรื่องนี้หรือว่าเป็นเรื่องอื่น
อ๋อ ที่ไม่สบายเหรอคะจริง
เออ
ๆ ไม่ ไม่สบายก่อนหน้านี้แล้วค่ะ มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
เป็นอะไรบ้าง
แล้วมันก็
แต่ว่ามัน มันเรียกว่ามันมีช่วงที่อาการดีขึ้น
ค่ะ
มันเป็นมี
จากการที่จริง ๆ แพ้ภูมิที่ปรางเป็นมัน มันควรจะต้องไม่เครียด จะต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข รวมถึงต้องรักษาสุขภาพให้ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเหมือนช่วงนี้มันมีเรื่องเครียดเข้ามา อาการมันก็กลับมาอีกครั้ง
ก็เลยเลยดาวน์ลง
ค่ะ
มันเป็นชื่อมีชื่อโรคหรืออะไร
อืม
โอ้โฮ ชื่อโรคเป็นภาษาอังกฤษที่ยากมาก ๆค่ะ
อืม
เดี๋ยว ๆๆ
อ่ะงั้นพูดเลยค่ะ
<laughs> หนูเองต้องเอามือถือโทรไปถามหมอก่อนได้ไหมคะ
คร่าวคร่าวคร่าว คร่าวคร่าวๆมันมันมันมีลักษณะ
มันคล้ายค มันไม่ ช อ๋อ มันเป็น อ มัน เขาเรียกว่าแพ้ภูมิที่ไม่ใช่ เอส แอล อี ค่ะ
อา
เป็นแพ้ภูมิแต่ไม่ใช่ เอส แอล อี
ใช่ค่ะ
แต่ต ตอนนี้ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วไหมปราง หลังจาก
ตอนนี้หนักค่ะ <laughs> ตอนนี้หนัก
ว่า หนัก ยังหนักอยู่เหมือนเดิม
แต่ว่าอยู่ภายใต้เมกอัปค่ะ
อา
มันมันมันมีอาการยังไง
หน้าจะแดงแล้วก็ร้อนค่ะ ใช่ จะแสบร้อนที่หน้าอยู่ตลอด
หลายคนก็เลยตีความว่าเรา hurt
<chuckles>
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีส่วนเนาะ มีส่วนไหมจริง
ป่วยจริง ๆเนาะป่วยจริง
ๆ แล้ว
ๆ ค่ะ ป่วยจริง ๆ
ป่วย
ยังแอบร้องไห้ไหม
ยังร้องไห้ทุกวันอยู่ไหมครับ
อุ๊ย ไม่มีค่ะมันผ่านมา
ไม่มี
สอง เดือนแล้วค่ะ
แต่ว่าแรก
อา
ๆ ก็ต้องมีน้ำตา
เอามาแน่นอนอยู่แล้ว ค่ะ
ทุกวันนี้ก็คืออยู่คนเดียวได้แล้วแต่ว่า
หลังจาก
อยู่ได้ไหม
ก็อยู่ เน้นอยู่กับครอบครัวกับเพื่อน
อืม
ๆ มากกว่าค่ะ
ครับ
โอเคนะ
ฟังสุดท้ายแล้ว
โอเคนะ
ค่ะ
ถ้าโต้งเขาเดินหน้าง้อเราอีก เออเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียเราไปในสิ่งที่เขาโพสต์ปาง
เออ
ปางพร้อมที่จะแบบคุยหรือว่าพร้อมที่จะเจอไหมถ้าในในความรู้สึกเราอะ
เออถ้าเขาง้อเรา
โอ๊ย อันนั้นคงไม่เกิดขึ้นค่ะ เป็นการคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะว่า ว่าเราอยู่ในสถานะนี้ ตอนนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับเราทั้ง สอง คน เพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
แสดงว่ามันชัด แสดงว่ามันชัดเจนมาก ๆ แล้ว
มัน มันชัดเจนมาก ๆ ค่ะ
ค่ะ
พอมือสั่นมือสั่น
แต่ถ้าฟัง
วันนี้โล่งไหมที่ได้พูดทุกสิ่งทุกอย่างออกมา
โล่งมากค่ะ รู้สึกไม่อยากให้ใครต้องมาเกี่ยวข้อง กับ ต้องมาเดือดร้อน เพราะความสัมพันธ์ของเรา สอง คน อยากให้มันเป็นเรื่องของเรา สอง คนจริง ๆ แล้วหนูก็อยากให้มันจบแบบสวยงาม หมายถึงว่า หนูอยากให้เกียรติความรักของเรา ให้เกียรติเขาด้วย
ค่ะ
การที่หนูมาตอบคำถามในวันนี้นะคะ เพราะเขายังไม่ได้มีสิทธิ์ได้ออกมาพูด อยากให้เกียรติครอบครัวอะค่ะ ครอบครัวเขาด้วย จริง ๆ มันก็กระทบ กระทบไปหมดทุกคน
อย่าง อย่าง โอเค
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่ปาง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยมาก